วันนี้มี Hoya อีกชนิดหนึ่งมาให้ดูนะครับ ชนิดนี้เป็น Hoya เราเรียกว่า Hoya ลูกผสมนะครับ ก็จะเป็นมงกุฎสีชมพูนะฮะ กลีบดอก จริงๆแล้วจะออกสีชมพู อันนี้เป็นการบาน วันที่2แล้วนะครับนี่ครับ บานเมื่อวานนี้ตอนประมาณสัก 10 โมงนะฮะ ก็แปลกใจที่ว่าบานตอนเช้านะฮะปกติ Hoya ก็จะบานตอนเย็นนะฮะตอนบ่ายๆหรือตอนเย็นๆแต่ว่า ไอ้เจ้าต้นนี้บานตอนเช้านะฮะ มาดูอีกต้นอีก อันหนึ่งฮะ อันนี้คือ ชนิดเดียวกันนะครับแต่ว่าเนี่ยบานก่อน อันนี้เข้าวันที่3แล้วครับนี่ครับ ก็จะเริ่มโรยแล้วครับนี่ ก็เป็นลูกผสมน่าจะเป็นพวก CV Joy นะครับกับ อะไรอีกสักอย่างหนึ่งอันนี้ผมไม่ทราบฮะ เพียงแต่ว่าข้อมูลที่ได้มาก็คือว่าน่าจะเป็น Hoya ลูกผสมนะครับ ก็มันจะมีน้ำหวาน นะฮะ เป็นน้ำหวาน พวกมดก็จะมากินน้ำหวานจาก Hoya ชนิดนี้นะครับ ใบก็ออกจะมี เหมือนจะมีขอบ แดงๆอยู่ ที่ขอบใบนะครับบางใบใหญ่บางใบเล็กดูใบนี้ค่อนข้างจะใหญ่ ก็เป็น Hoya อีกตัวหนึ่งนะที่ดูแปลกดี มีกลิ่นนะฮะกลิ่นค่อนข้างแรงตอนบานใหม่ๆนะฮะ ผมไม่ได้บอกว่าเป็นกลิ่นหอมนะก็เป็นกลิ่นอีกกลิ่นหนึ่งที่ หลายคนก็อาจจะไม่ชอบนะฮะ
Hoya ชนิดนี้ปัจจุบัน เราเรียกว่า Hoya PEK02 นะครับ